บทที่หนึ่ง ข้าวคือความรัก สันติภาพบนหลังพ่อ ข้าพเจ้ามีชีวิตอยู่ด้วยความคิดเพียงประการเดียว ข้าพเจ้าปรารถนาจะนำมาซึ่งโลกแห่งสันติภาพ โลกที่ปราศจากสงคราม และเป็นโลกที่มนุษยชาติทั้งมวลอยู่กันด้วยความรัก บางคนอาจถามว่า เป็นไปได้ยังไงที่ท่านคิดเรื่องสันติภาพมาตั้งแต่เด็ก มันเป็นเรื่องน่าประหลาดใจมากอย่างนั้นหรือ ที่เด็กคนหนึ่งจะฝันถึงโลกแห่งสันติภาพ เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ตอนที่ข้าพเจ้าเกิด เกาหลีตกอยู่ภายใต้การยึดครองของญี่ปุ่น และแม้หลังจากได้รับอิสรภาพ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า แล้วก็ตาม ยังมีสงครามเกาหลีตามมา มีวิกฤตการณ์ทางการเงินในเอเชีย และวิกฤตการณ์อื่นๆอีกนานับประการ หลายปีทีเดียวที่แผ่นดินเกาหลีห่างไกลจากสันติภาพ แต่ช่วงเวลาที่ทุกข์ยากและสับสนเช่นนี้ ไม่ได้เกิดขึ้นกับเกาหลีประเทศเดียวเท่านั้น สงครามโลกทั้งสองครั้ง สงครามเวียดนามและสงครามอื่นๆ ในตะวันออกกลาง แสดงให้เห็นว่ามนุษย์ในโลกปฏิบัติต่อกันเยี่ยงศัตรู จ่อปืนเข้าหากันและทิ้งระเบิดใส่กันไม่หยุดยั้ง สำหรับคนที่อาจเคยมีประสบการณ์สยองขวัญกับร่างโชกเลือดและกระดูกหัก สันติภาพเป็นเพียงสิ่งที่ได้แต่จินตนาการเอาในความฝันเท่านั้น กระนั้นก็ไม่ใช่เรื่องยากที่จะเกิดสันติภาพ ประการแรก เราสามารถค้นพบสันติภาพในอากาศที่เราหายใจ ในสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ และจากผู้คนรอบข้าง ตอนเป็นเด็ก ข้าพเจ้าเห็นทุ่งหญ้าเป็นบ้าน ทันทีที่รีบเขมือบข้าวเช้าเสร็จ ข้าพเจ้าก็จะวิ่งริ้วออกจากบ้านไป แล้วใช้เวลาทั้งวันอยู่ตามแม่น้ำและภูเขา ข้าพเจ้าสามารถใช้เวลาทั้งวันเที่ยวเล่นไปทั่วป่า อยู่กับนกกับสัตว์นานาชนิด เก็บลูกไม้ใบหญ้ากิน และไม่เคยรู้สึกหิวเลย ถึงจะเป็นเด็ก ข้าพเจ้าก็รู้ว่าร่างกายและจิตใจของข้าพเจ้ากระปรี้กระเปร่าทุกครั้งที่เข้าป่า บ่อยครั้งที่ข้าพเจ้าเผลอหลับไปหลังจากวิ่งเล่นตามภูเขา พ่อของข้าพเจ้า จำใจออกมาตามหาเวลาที่ได้ยินเสียงเรียกของพ่อมาแต่ไกลว่า ยงเมียงยงเมียงข้าพเจ้าอดยิ้มไม่ได้แม้จะยังหลับ ยงเมียงเป็นชื่อในวัยเด็กของข้าพเจ้า เสียงของพ่อปลุกข้าพเจ้าแต่ข้าพเจ้าจะแซงหลับต่อพ่อจะแบกข้าพเจ้าขึ้นหลังแล้วพากลับบ้าน ความรู้สึกตอนที่พ่อแบกลงจากเขามันเป็นความรู้สึกมั่นคงปลอดภัยและสามารถปล่อยใจให้สงบสบายไร้กังวลโดยสิ้นเชิงนั่นคือสันติภาพ และนับเป็นครั้งแรกที่ข้าพเจ้าเรียนรู้เรื่องสันติภาพขณะที่พ่อแบกข้าพเจ้าไว้บนหลัง เหตุผลที่ข้าพเจ้ารักป่ายังเป็นเพราะว่าสันติภาพทั้งหมดในโลกนี้มีอยู่ในป่าชีวิตในป่าจะไม่ต่อสู้กันและกันแน่นอนว่ามันกินสัตว์อื่นและบางครั้งก็ถูกสัตว์อื่นกิน แต่นั่นเป็นเพราะความหิวและต้องการยังชีพให้อยู่รอด สัตว์ไม่ได้ต่อสู้กันเพราะความรู้สึกที่เป็นปรปักษ์นกไม่ได้เกลียดนกชนิดอื่นสัตว์ไม่ได้เกลียดสัตว์อื่นต้นไม้ไม่ได้เกลียดต้นไม้ชนิดอื่น สันติภาพจะเกิดได้ต้องไม่มีความเป็นปรปักษ์ มีแต่เพียงมนุษย์เท่านั้นที่เกลียดชังมนุษย์ด้วยกัน ที่อยู่ต่างกลุ่มมนุษย์เกลียดชังกันเพราะต่างชาติต่างศาสนาและต่างวิธีคิด ข้าพเจ้าได้เยือนประเทศต่างๆมาเกือบสองร้อยประเทศแล้วมีเพียงไม่กี่ประเทศเท่านั้นที่เมื่อเครื่องบินแตะถึงพื้นแล้วข้าพเจ้าคิดว่าประเทศนี้ช่างเป็นประเทศที่น่าอยู่และสงบสุขจริงๆมีหลายประเทศที่ทหารออกมายืนถือปืนรักษาความปลอดภัยตามสนามบินและปิดถนนหนทางเนื่องจากสถานการณ์ไม่สงบภายใน เสียงปืนดังตลอดทั้งวันทั้งคืนบางครั้งข้าพเจ้าก็เกือบเอาชีวิตไม่รอดในหลายที่ที่ข้าพเจ้าไปพูดเรื่องสันติภาพ โลกของเราทุกวันนี้มีความขัดแย้งและการเผชิญหน้ากันทั้งระดับน้อยใหญ่ไม่จบไม่สิ้นยังมีผู้คนอีกมากมายหลายสิบล้านที่กำลังจะอดตายไม่มีอะไรกินแต่เงินมหาศาลหลายล้านล้านดอลลาร์กลับถูกใช้ไปในอาวุธยุทโธปกรณ์แค่เงินที่ใช้ซื้อปืนกับลูกระเบิดก็มากพอที่จะยุติความอดอยากหิวโหยของทุกคนได้แล้ว ข้าพเจ้าทุ่มเทชีวิตเพื่อสร้างสะพานสันติภาพเชื่อมระหว่างประเทศที่เกลียดชังกันในฐานะศัตรู เนื่องจากลัทธิความเชื่อและศาสนา ข้าพเจ้าจัดเวทีอภิปรายเพื่อให้ชาวมุสลิมชาวคริสต์และชาวยิวได้มาพบกันและข้าพเจ้าทำงานเพื่อไกล่เกลี่ยทัศนะที่ขัดแย้งระหว่างสหรัฐอเมริกากับสหภาพโซเวียต ในกรณีอิรัก ข้าพเจ้าได้ช่วยเหลือในกระบวนการสร้างความปรองดองระหว่างเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้ ข้าพเจ้าไม่ได้ทำสิ่งเหล่านี้เพื่อชื่อเสียงหรือเงินทอง นับแต่ข้าพเจ้าอายุมากพอที่จะรู้ว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นในโลก ชีวิตข้าพเจ้าก็มีเพียงเป้าหมายเดียว นั่นคือเพื่อให้โลกดำรงอยู่อย่างสันติและเป็นหนึ่งเดียวกัน ข้าพเจ้าไม่เคยปรารถนาสิ่งอื่นเลยถึงแม้ว่าการมีชีวิตโดยมีเป้าหมายเพื่อสันติภาพอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่เรื่องง่ายแต่มันเป็นงานที่ทำให้ข้าพเจ้ามีความสุขที่สุด ในช่วงสงครามเย็น เราริมรสความเจ็บปวดจากโลกที่แบ่งแยกออกเป็นสองฝ่ายเพราะต่างอุดมการณ์ ตอนนั้นดูเหมือนถ้าลัทธิคอมมิวนิสต์สาบสูญไปได้สันติภาพจะบังเกิดกระนั้นวันนี้สงครามเย็นได้ผ่านพ้นไปแล้ว เรากลับพบว่ามีความขัดแย้งมากขึ้นกว่าเดิมปัจจุบันเราแตกแยกกันเพราะเผ่าพันธุ์และศาสนา หลายประเทศมองข้ามพรมแดนของตนด้วยความหวาดระแวงและไม่ไว้ใจ เท่านั้นยังไม่พอสถานการณ์ภายในประเทศของเรายังมีการแบ่งฝักฝ่ายของประชาชนด้วยเชื้อชาติศาสนา หรือภูมิภาคที่ถือกำเนิดผู้คนมองข้ามเส้นแบ่งเหล่านี้โดยถือว่าอีกฝ่ายเป็นศัตรูและไม่ยอมเปิดใจให้กันและกัน เมื่อพิจารณาประวัติศาสตร์มนุษยชาติเราจะพบว่าสงครามที่ป่าเถื่อนและโหดเหี้ยมที่สุดนั้นไม่ใช่สงครามที่สู้รบกันระหว่างประเทศแต่เป็นสงครามระหว่างเชื้อชาติและในบรรดาสงครามระหว่างเชื้อชาตินั้นสงครามที่เลวร้ายที่สุดคือสงครามระหว่างกลุ่มชาติพันธุ์ที่ใช้ศาสนามาเป็นข้ออ้างสงครามกลางเมืองในบอสเนียนับเป็นหนึ่งในความขัดแย้งระหว่างชาติพันธุ์ที่เลวร้ายที่สุดของศตวรรษที่ยี่สิบ ผู้คนนับพันรวมทั้งเด็กจำนวนมากถูกสังหารหมู่อย่างเหี้ยมโหด เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน ปี สองพันหนึ่ง ผู้บริสุทธิ์นับพันต้องล้มตายเมื่อตึกเวิลด์เทรดเซ็นเตอร์ในนครนิวยอร์กถูกเครื่องบินโดยสารพุ่งเข้าชนและเมื่อไม่นานมานี้ที่ฉนวนกาซาดินแดนปาเลสไตน์และทางตอนใต้ของประเทศอิสราเอลผู้คนเรือนร้อยต้องสูญเสียชีวิต อันเป็นผลจากความขัดแย้งที่รุนแรงบ้านเรือนถูกทำลายและผู้คนมีโอกาสเผชิญความตายทุกเมื่อ ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นผลอันเลวร้ายของความขัดแย้งระหว่างกลุ่มชาติพันธุ์และระหว่างศาสนา อะไรทำให้คนเกลียดชังและเข่นฆ่ากันเช่นนี้ แน่นอนว่ามีเหตุผลหลายประการ แต่ความแตกต่างระหว่างศาสนาจะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเสมอ อย่างในกรณีสงครามอ่าว และความขัดแย้งระหว่างอาหรับกับอิสราเอล ในการเข้าปกครองเยรูซาเล็ม ก็เป็นเพราะเหตุผลดังกล่าว เมื่อการเหยียดเชื้อชาติใช้ศาสนาเป็นข้ออ้าง ปัญหาก็ยิ่งซับซ้อนขึ้นเป็นทวีคูณ ปีศาจร้ายของสงครามศาสนาที่เราคิดว่าได้หมดสิ้นไปแล้วในยุคกลาง ยังคงตามมาหลอกหลอนเราในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่สงครามศาสนาเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆ เพราะนักการเมืองจำนวนมากได้ใช้ความเกลียดชังระหว่างศาสนามาตอบสนองเป้าหมายที่เห็นแก่ตัวของตน เมื่อถูกคุกคามด้วยอำนาจทางการเมือง ศาสนามักวอกแวกและหลงทาง ศาสนามองไม่เห็นเป้าหมายที่เริ่มแรกของตน ซึ่งก็คือเกิดขึ้นเพื่อสันติสุข ศาสนาทุกศาสนามีความรับผิดชอบที่จะผลักดันให้เกิดสันติภาพขึ้นในโลก แต่น่าเศร้าที่เราพบว่าศาสนาได้กลายเป็นสาเหตุของความขัดแย้งเสียเอง เบื้องหลังความชั่วร้ายนี้ เราพบเล่ห์เพทุบายทางการเมืองที่มีทั้งอำนาจและเงิน ทั้งๆที่ความรับผิดชอบของผู้นำคือการรักษาสันติภาพเหนือสิ่งอื่นใด แต่ผู้นำก็มักทำในทางตรงกันข้าม และนำโลกไปสู่การเผชิญหน้าและความรุนแรง ผู้นำใช้ภาษาทางศาสนาและความเป็นชาตินิยม เพื่อปกปิดความทะเยอทะยานที่เห็นแก่ตัวของพวกเขา หากหัวใจของพวกเขาไม่ได้รับการเยียวยาเสียใหม่ ประเทศชาติก็จะเดินหน้าไปด้วยความสับสน โดยแก่นสารแล้ว ทั้งศาสนาและความรักของคนคนหนึ่งที่มีต่อประเทศชาติไม่ได้ชั่วร้าย มันมีคุณค่าหากใช้ไปเพื่อช่วยสร้างชุมชนมนุษย์ของทั้งโลก แต่เมื่อมีการกล่าวอ้างว่ามีเพียงบางศาสนาหรือบางกลุ่มชาติพันธุ์เท่านั้นที่ถูกต้อง และปฏิบัติต่อศาสนาและกลุ่มชาติพันธุ์อื่นอย่างดูแคลนและให้ร้าย ศาสนาและความรักชาติก็จะสูญเสียคุณค่าไป เมื่อศาสนาหนึ่งเหยียบย่ำศาสนาอื่น และปฏิบัติต่อศาสนาอื่นเหมือนไร้ค่า ศาสนานั้นก็มิได้กอบด้วยคุณงามความดีอีกต่อไป ไม่ต่างจากที่ใช้ความรักชาติมาตอกย้ำว่าประเทศของตนมีความถูกต้องชอบธรรมเหนือประเทศอื่น ความจริงแห่งเอกภพก็คือ เราต้องเห็นคุณค่าของผู้อื่น และช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แม้แต่สัตว์ที่เล็กที่สุดก็ยังรู้ แมวกับสุนัข แม้จะไม่เป็นมิตรต่อกัน แต่ถ้าเลี้ยงมันไว้ใต้ชายคาบ้านหลังเดียวกัน มันจะเคล้าเคลียลูกของกันและกัน ทั้งยังเป็นมิตรต่อกัน เราพบเห็นสิ่งเดียวกันนี้ในพืช เถาวัลย์ที่เลื้อยขึ้นไปตามต้นไม้ อาศัยลำต้นคอยค้ำจุน กระนั้นต้นไม้ก็ไม่ได้พูดว่า นี่ เจ้าคิดว่าเจ้ากำลังทำอะไรอยู่ ถึงได้เลื้อยขึ้นมาตามลำต้นของฉันแบบนี้ หลักการของเอกภพนั้นมีไว้เพื่อทุกคนจะได้ดำเนินชีวิตร่วมกัน และเอื้อประโยชน์ต่อกันและกัน ใครก็ตามที่เบี่ยงเบนออกไปจากหลักการนี้จะต้องเผชิญกับความหายนะอย่างแน่นอน หากประชาชาติและศาสนายังคงโจมตีกันอย่างมุ่งร้ายหมายขวัญ มนุษยชาติก็หมดอนาคต จะมีก็แต่เพียงวัฏจักรแห่งความสยดสยองและสงครามไม่รู้จบ จนกว่าวันหนึ่งเราจะสูญพันธุ์ แต่ใช่ว่าเราจะสิ้นหวัง ยังมีความหวังอย่างแน่นอน ข้าพเจ้าดำเนินชีวิตโดยไม่ปล่อยให้ความหวังนั้นหลุดลอยไป และรักษาความฝันถึงสันติภาพให้มีชีวิตชีวาอยู่เสมอ สิ่งที่ข้าพเจ้าปรารถนาคือ ขจัดกำแพงและรั้วที่แบ่งแยกโลกนี้ เป็นหลากหลายรูปแบบเหลือคณานับให้สิ้นซากไป แล้วสร้างโลกที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันขึ้น ข้าพเจ้าปรารถนาที่จะทลายกำแพงระหว่างศาสนาระหว่างเชื้อชาติเผ่าพันธุ์ และอุดช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจน เมื่อประสบความสำเร็จ เราจะสามารถสร้างโลกแห่งสันติภาพที่พระเจ้าเคยสร้างขึ้นมาใหม่ได้ ข้าพเจ้ากำลังพูดถึงโลกที่ไม่มีใครหิวโหย และไม่มีใครหลั่งน้ำตา การจะเยียวยาโลกที่สิ้นหวังและขาดแคลนความรัก เราจำต้องกลับคืนสู่จิตใจที่บริสุทธิ์ อย่างที่เราเคยมีเมื่อครั้งยังเด็ก การจะขจัดความอยากได้ใคร่มีทางวัตถุที่มากขึ้น และฟื้นฟูแก่นสารของความเป็นมนุษย์ อันงดงามขึ้นมาใหม่ เราจำเป็นต้องหวนคืนสู่หลักการแห่งสันติภาพ และลมหายใจแห่งความรักที่เราเรียนรู้ขณะที่ถูกแบกอยู่บนหลังของพ่อเรา